เจ้าเจ้ากับหูจะแย่หยังเนาะอีสมศรี วันนี้จะทำขนมปังกับมียีสต์ขี้ขลาดลงไปซื้อมันเจ้าอยู่เนาะสมศรีก็เลยจะมาทำข้าวต้มนะคะข้าวต้มข้าวต้มมดพอดีก็เลยจะมาทำข้าวต้มเจ้า อันนี้ข้าวแจไว้ตะวาแล้วเนาะสมสีก็เอาไปใส่ถุง จะเอาไปนึ่งก่อนนะคะ จะทำข้าวต้มทำข้าวต้มมัดนี่แหละ สมสีจะนึ่งข้าวก่อน อันถ้าเอาไปห่อห่อตอนที่มันเป็นข้าวสารอะเวลาเราเอาไปนึ่งอะมันมันจ้า มันสุกจ้า เป็นสามสี่ชั่วโมงมันกว่าจะสุกเนาะ อันนี้สมสีจะเอาเข้าเข้าเข้าไปนึ่งก่อน สูตรไฟสูตรมันอย่างสมสีบอกเลยเนาะ ระหว่างที่นึ่งข้าวเราก็จะมาตัดกระดาษกันเนาะ สมสีใช้กระดาษไขนะคะ นี่คือกระดาษไขที่ที่รองขนมปังอะ่ะ อืม ที่เขาเอารองขนมปัง อบขนมปัง อบเค้กอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้มันเป็นแผ่นใหญ่เนาะ สมสีจะพับเอานะคะ ซื้อใบตองไหวนะคะ เพราะใบตองมันแพง ช่วงหนึ่งก็ประมาณร้อยห้าสิบบาท อีสมสีกำซื้อค่ะ เพราะมันแพง สมสีก็ใจกระดาษห่อเจ้าเหมือนกัน เพียงแต่มันไม่มีกลิ่นใบตองแค่นั้นเอง ถามว่ามันแฉะไหมไม่แฉะนะคะ กระดาษไขนี่เนาะ สามารถเอาไปห่อได้ สมสีก็จะพับ พับแล้วเดี๋ยวจะตัดนะคะ จะตัดเอา <coughs> พับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตัด สูตรใครสูตรมันอย่างสมสีบอกแหละ อืม แบบนี้นะคะ มันจะมีขายแบบเป็นม้วนอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วก็พับครึ่ง แล้วเราก็จะตัดนะคะ ก็จะตัดเอามีดกรีดกรีดกรีดตามรอยที่เราพับ ทุกครั้งสมสีก็จะใจแบบนี้แหละเจ้า มันง่ายดี เสร็จแล้วเราก็จะมาทำน้ำกะทิ นี่คือกะทิกล่อง เราจะมาละลายน้ำตาลกับน้ำกะทิก่อนเจ้า ระหว่างรอข้าวสุกเนาะ นี่น้ำตาลความหวานแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเจ้า ทำข้าวต้มมันต้องเอาหวานหน่อยนะ ตอนละลายอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปใส่ข้าวต้มแล้วมันจะจืดอีก ใส่เกลือลงไปนิดนึงเจ้า สูตรใครสูตรมัน ใครอยากใส่ถั่วลิสงหรือใส่กล้วยก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยเจ้า อันนี้ละลายเสร็จแล้ว ข้าวก็สุกพอดี เราก็จะเทข้าวใส่ลงไปเลยเจ้า ใส่ลงไปในน้ำกะทินี่เนาะ หม้อนึ่งก็ตั้งต่อไป เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน ใส่ถั่วลงไป วันนี้ใส่ถั่วแดงเนาะ เราไม่มีถั่วลิสง ถ้าใส่ถั่วลิสงมันล้ำนี่แหละเนาะ สมศรีชอบใส่ถั่วลิสงมันอร่อยดี กล้วย กล้วยก็มีแบบกล้วยแจ่แข็ง สมศรีก็ไม่ได้ซื้อมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ห่อได้เลยค่ะ พักให้เย็นแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ห่อ ห่อก็แล้วแต่เลยเจ้า ใครจะห่อแบบไหนก็ได้ นี่แหละเจ้า ห่อแล้วก็ไปนึ่ง นึ่งแป๊บเดียวก็สุก เพราะว่าเรา เพราะว่าข้าวเรานึ่งแล้วเนาะ ถ้าข้าวมันเป็นข้าวสารน่ะ เหมือนที่คนโบราณเปิ้นทำอ่ะ กว่าจะนึ่งสุกปูนไปก่อนตอนปูน สมัยแต่ก่อนเนาะ เวลาแม่สมศรีเปิ้นห่อข้าวนึ่ง ห่อข้าว ห่อข้าวต้มเนาะ เปิ้นจะตั้งเตาถ่านใช่ไหม เติมน้ำสองสามรอบกว่ามันจะสุก มันสุกยาก อันนี้ที่ทำม้วนๆนี่สมศรีจะไปทำเป็นข้าวหลามเจ้า ข้าวต้มเราสุกเรานึ่งแล้วเนาะ อันนี้เราจะไปทำข้าวหลามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้อบ สองอันนี้พอละสำหรับเจ้านี่ เอาไปเข้าตู้อบได้เลย อันนี้อบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ทำไมข้าวหลามได้เลย อากาศหนาว รอข้าวต้มก็พอ เห็นไหมนี่แกะให้ดูนะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนอ่ะ มันไม่แฉะนะคะ เห็นไหม มันสุกแล้วเนาะ มันฮ้อน มันแฉะ สมศรีกินได้นะ เพราะมันกินนักแล้วเนาะ <laughs> เยอะละ ห่อไว้เหมือนเดิมนะคะ ไม่แฉะค่ะ ลองดูนะคะ รอให้มันเย็นเดี๋ยวก็ไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เวลากินก็เอามาเวฟข้าวต้มอ่ะ อืม ไปแล้วเจ้า คนจะอยู่ต่างแดนก็ลองพอนะเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม